ผมก็ไม่รู้นะว่าพี่จะเชื่อผมหรือเปล่าแต่ผมอะเห็นผู้หญิงลักษณะนี้เขาแค้นพี่นะพี่ควรจะต้องทำบุญให้เขาแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระในขณะที่พูดเนี่ยผู้หญิงคนนั้นปรากฏตัวเลยพลึบ
อืม
พี่วาแบบตกใจมาก
ค่ะ
แล้วก็จ้องเขาในขณะนั้นน่ะคุณพจน์ก็พูดขึ้นมาว่าเขาพยายามแล้วเพราะเขานอนไม่ได้ภรรยาของเขาก็เลยหาวิธีให้เขาทำทุกอย่างทำบุญก็แล้วก็ไม่ดีขึ้น
อืม
ยิ่งเวลาสวดมนต์ทุกครั้งที่สวดมันจะลุกไม่ขึ้นมันจะนั่งอยู่อย่างเงี้ยนะคะแล้วหลังมันจะถูกกดลงไปจนกระทั่งหลังหงอแล้วมันจะปวดมาก
อืม
เขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรแต่พอหยุดสวดมนต์แล้วหาย
อืม
เขาก็เล่าให้ธันวาฟังอย่างนี้ธันวาก็เหรอพี่แต่ตานะยังมองผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นนะจ้องมาที่ธันวา
ค่ะ
เขาพูดกันไม่ได้นะคะธันวานะรู้ได้ว่าสายตานั้นนะบอกเขาว่าอะไรเขาบอกว่ามึงอย่าเสือก
อุ๊ย
ธันวาก็ ผมไม่ยุ่งกันแล้วก็ได้